วันนี้ก็มาดูพื้นที่นะครับ อ่าอย่างนี้เคเรื่องก็คือลาแล้วเคพื้นที่ เกษตร โค้งหนองนาโมเดลอรอถาจ้าดาแล้วเค จันยลาเวเลยวิปปาลุเลย ที่เขาเชียงงาหัวล้อเลยคือปูนกปูแก้แหละ ไล่จีไล่อย่าเตียเราไม่เลยชอเค ชีวิตนกปูดูแลเค งาหัวไปเลย เชียเนี่ยก็ปะลุหัวเลย เยอะตีจะตีจะขอไล่จอยจะไม่เลยตีจะขอไล่จอยเอาขอโลเลย ไล่จีไล่อย่าเตียเลยที่เขายาไอ้กาเชลเคยาไอ้เชลลีฮิกเตียเราเลย ไอ้ก็ ชอบกา นกปูแก้ไปล้อเลยนกปูแก้แล้วป้าก็ตุนุตุชะฮูเวเลย จะเคเตียเราไม่เลย ดาลอ ออกกะหัวเลยจุป้าก็เคฮักเกยเตียเราเลย ชูจะเกลาก็ฮักเกยเตียไปล้อเลยที่มี ที่มีกะเตียไปเลย ออกมาบุเจ้าเลยโยเชอ แล้วก็เชองานนปูหัวสติกาก็ปานินหัวเลย แล้วก็ อุปก็ตีมีเตียเลยตีมี ตีมีตีแล้ว จากจะจบเปิดข้างนอกก็จากว่าก็โยหาซาไปล้อเลยหาซาเลยชอ อ่าตุนุตุสะหูกเตียไปเลย อ๋อตีจก็จะเกตีเจ้าอยู่เลยไงเราอยากติปากะ เชียกว่าเค อ่าพื้มือพื้มาไอ้พื้มือเลย พื้มือพื้มาอยู่เลย เชียวกะหัวมาหูเตียเราไม่เลย เชียกกะอู กะอูอูเกเลย กะอูอูเกกะหัวไปล้อเลย สองสี่หก สี่เคเจหัวเราไม่เลยก็จะเชียวปุ๋ย เชียกะอ๋อเลย เชียววะหัวเราไม่เลยถือไว้ ไว้เย่ ไม่ทีนี้เลยไว้เย่เลย ไว้เย่หัวเราไม่เลย อ่าตีด่าไม่ใช่เขาโยเตียไป เชื่อว่า งาหัวเลยว่าข้อเป้าสิงาหัวเลย เชื่อนุเคาะเราเลย อ๋อนุออกกะข้อนุเคาะเราก็โยชีผักกาใครเกลือปีเราเลย เชื่องานนปู อะปอเสียนี่เลย คือดะจาไม่แล้วปอเสียกะ เชื่อว่าเอออตีจ่าไปแล้วเลยว่า เชคอว่าผ่านน้อยตีเกิดเลยอ้าวตีเชกเลยตีก็ด่าละแม่เลย ไล่จืดไล่ยา จ้าตุดอตุเลยดักกะลูกตีเราไม่จะป้าก็ เชคอ วะหัวไปเลยวะ อาชีพเราเต็มหัวเราแม่เลยแต่เขา มามัวไว้เขาลูกว่าดอกจ้าตัวนะเชกะหัวไป
ส่วนใหญ่ใช้แรงของ เด็ก
这几个หัวเราไม่几个
ลูกๆเขาก็เรียนอยู่ที่นี่แล้วก็แม่มาเขาก็ช่วยทำงาน
一几个 เลย几个
ชื่อนามิ
什么หัวเลยนะ อันนี้กบ เชือกกบเออปัตตะไหนหัวเลย
สวัสดีครับ
ปัตตะไหนหัวจะกระเตียเราไม่เลยสิ ปัตตะไหนหัวล้อป้ากูโอ้ เออเราเราไม่เลยชี ปัตตะไหน อ่าเงเราอยากกระเตียนจอเลยจะกระเลย แล้วก็ เจ้าเย่ชอบปลา เย่ชอบปลา เพื่อปลาโล ป้าขะเตเราแม่เลย ตัวนู้นตัวสะหู งานนปวกแค่เต ชคอนอลก โอเว จ่าเตียเลยจ่าตี จ่าเตียเราแม่เลยชคอนอกู เลย จ่าเขาลอกใครตี จากกะจ้าลอยเตียไปจะไม่เลยโยเวอตีชอติชิขอลายไปล้อเลยคนนอกกูจ่าตี จะป้อจีหูเวเลย เออเชกะหัวเลยกะเลย อ่าด่าไม่เลยจะเลยเตโกฟติเดียจะลอกจะเลยเตกะที่ก็ด่าจาเลย โอ้กะหัวเวเลยกะหัวเว กะสติข้อเชอเคแพ้ปีเราเลย แพ้แล้วคอเจ เช็ดจ่ายนะ แพ้อยากให้ยกข้อเตียเลย
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เรา
ป้าคนนี้เลย
ผมขอได้เลยผมขอ
เชื่อแค่สมุนไพรตื้อเตียเราไม่เลยใช่ป่ะ
อยากได้ร้อยตัวสามารถหาให้ได้เลยร้อยสองสามร้อยได้เลย
เราเรามีคอกไก่ไข่ไข่ ไม่ใช่ตัวไก่
สามารถกับเตียเราเลยป่ะ
ไก่ไข่ ไก่ไข่ นี่เลี้ยงปลาอะไร
ที่นี่เป็นปลานิลปลาอะไร
ลาหูละเนาะ
ครับ อันนี้ถ้าถ้าแบบเนี้ยเราสาสามารถปล่อยปล่อยเลี้ยงแบบปล่อยได้ละเพราะว่า
อามาเนาะชอ ชอกาหูกาหูปิวล่ะ
อ่ามันโตแล้วเลี้ยง
มันอยู่ได้ละ มันโตละ
是
เลี้ยงให้วิ่งหากินเอง
อืม
这个那个你啥比嘞？
แต่เราก็ทำให้มันอยู่หน่อย
嗯，
ใช่แต่แต่ถ้า
他不爱，
啊，不要嘎嘎，对米嘎哈少些这个，
เล็กๆอันนั้นนี่ปล่อยไม่ได้นะต้องดูแลดีๆเริ่มแรกนะครับต้อง
那那也嘎钱啦，
อาจจะต้องเปิดไฟให้
那可是这样讲，我把过哟，
ให้มัน
好，
你没吃个咯，
อุ่นๆนะครับ
好钱了哟。
แต่ทีนี้สบายแล้วตอนนี้มัน
你就滚了，这弄滚了，
คุณน่ะ
อยู่ได้ละไม่ตายแล้ว
哎，
นกขข้าเขาเลย
ฝั่งนู้นเราเลี้ยงวัวใช่ไหมเลี้ยงควายเลี้ยงวัว
滚了吃个个弄啊不，
นกกับคุณหน่อยชอเรา
ค่ะทีวีไม่ข้อควายที่นี่
嗯，滚了吃，
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นปล่อยกินหญ้าอย่างเงี้ย
ชอจะตีอาเปียไปเลย
哎，吃吃对皮了，
แล้วตอนเย็นก็เข้ามา
นอมาแม่เลยนะ
นี่ก็ทำครบวงจร
我没那没事没呀，
นามิชิเราคุณหน่อยชอเลยอ๋อ
嗯，是，
ถือว่าเป็น
ชี
ไป
แต่เราจะมีแนะนำ
เฮตีติมีตีกันนกตีปีล่ะ
หรือว่าตรงนี้เขาโอเค
有点米个点，吃较笨啊，啥子？
จริงๆก็โอเคแล้วนะพอตรงเนี้ย
นอตีเวนอตีตีเว
อืม
我点
ก็คือว่าแบบ
手手嘎嘎的，是吧？
คิดว่าน่าจะเพิ่มในเรื่องของ
อ๋อสุกากาติลาเลย
嗯，
งาหัวไรจึงงาหัวคนนี้
我搞发我包对对不我白的，
ผลอะไรต่างๆเรื่องน่าจะเป็นประโยชน์น่าจะเป็น
我有的对
แนะนำการปลูกไม้ผลเพิ่ม
不对不吧？
โอ้这是是为了可别来去
哎，吃吃搞可包子了，
อืมความร่มรื่น แต่เขาโอเคที่เนี่ยพอเขา
我搞可能包嘞
嗯，
ว่าเขาทำ
เขามาเลย
เราไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะก็ตู้เนี่ยเขาก็ทำดีแล้ว
他是白哟，
อามางาหัวเลย
เลย
我是有个做把那个做，
ระบบมันเข้ากันแล้วน้ำ
อ๋อปะทะพิมเลย
嗯，
ชิกระดาเราเนี่ยเขาอีกาชิคาทากะลาเชเลยอยู่
จะแนะนำเรื่องเกี่ยว
你个吃啦？
เอ๋
การทำปุ๋ยการทำอาหารสัตว์การทำอะไรเงี้ย
哎，侬跑跑了跑个一个大，
这个卡拉不嘞？
哎，一个卡啦，
มาแนะนำ
一个一个嘛那个这个肥了是的。
เอาน้ำหมัก
哎，一个嘛，一个一个跑出来。
ครับ คือผมเห็นมีผลไม้อะไร
这开个卡塔个个跑过去了呢？
哎，跑去了，今年把今年搞一个玩。
这个一个都得得下来嘞，我个卡都得少接嘞，
哎，这样今年今年去啊，一个，
是嘞。
哎，今年把
ไม่ได้มีน้ำหมักเขาเขาก็ทำอยู่แล้ว
ชุติมีแต่ถ้าก็อีก个หัวไปจะป้ามาหลุละจะตัว
我户外面，户外面有我出来。
ใช่ใช่อ่าโอเคครับ
ไม่คนน่ะสติเลย
ตรงนั้น ไว้ตรงนั้นใช่ไหม
จะขุดขุดเตียนหนติเตียวละ
那这样的，说的一个，
ยายตีเตียวเลยอุปมาเตียวเร็วหน่อยเปล่า
我把我讲我讲掉呀，
ใครเป็นคนหมักอะครับน้องไง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อกำ
嗯，
นูกับหัวไปเลย
你发你发，我去看。
อืมอืมอืม
แนะนำต้องให้ท่าน
โอ้
กำนัน
อ๋อกำกับตีอ๋อกะจะตัวยามบ้านเลยสิเลย
嗯，
อ๋อมาหล่อเนี่ยจะคิดเจ้า
那个我搞我做我做，
อ๋อกะกูพ่อแพ้ไปเว้ย
嗯，我不漂亮，
อ๋อกะตินเขตีเลยล่ะ
你看嘞，你刚刚把我这我叫我是这样是
โอ้ป้อหมูเวอเคติแพ้ไปเลย
嗯，
อ๋อกะหูคือเตียวกะเจ้า
嗯，
ก็ดีอยู่นะ
ดาจะรอหนูเตียวไปชี
ถ้าสมมติว่า
ชีอามาชอเชี่ยเลยมั้งเว้ย
เวลาเนาะ
好了，
เอ
เรียนรู้
那不个天哟，
เข้าใจ
ขอขอเคลาไปเลย
เข้าใจหลัก
我把你们这个了个，
ใช่ เข้าใจหลักการเดี๋ยว
什么搞了嘛，搞了我天呐，
อบรมเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ตอนนี้คือ
我给看不到这个。
มาทำความเข้าใจสร้างความเข้าใจร่วมกันทุกคนอยู่ที่นี่ว่าโอ
ชกกันแต่เขาบุยกันเตียวเลย
不的这个这个
เคหน้ ว่าโอเคเรามี
อ๋อบุยกะเตยะเชกกะเตเลยะขันยะเชเล
这我这啊是个我今天来了。
อืมอืมชอกะเตปะกะมาเวลา
啊对把啦，
อืม
啊对把嘛，这啊对把个个对嘞，我把我妈妈应该在对着，
โอ้
应该对个错，这一个个个对啊对，
อืมนอปานิมามาติเชเลยอ่ะ
这样子的应该是个，
อ๋อ โบจาแม่
哎哎
นามิชิเล
อาจารย์ได้ทำ
哎哎，
อืม
ทำเพราะว่าชีวิตเราต้องอยู่ที่นี่เราต้องทำ
งากะติกเวช
ทุกคนจะมีความสุขกับการทำกับการอยู่แล้วก็
ยานี่ ชปะจะกละแหละจะนี่ลายไขติเชนักก็แหละ
พัฒนาต่อเนื่อง
嗯对，
เราจะสร้าง
不这样的。
สร้าง
อืมอืมงาติหนมาเสีย
ความ ความหลากหลายมากกว่านี้ได้อย่างไร
อืม
กระทั่ง
แต่ไม่เห็นถึงขั้น
การแปรรูปทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามาเข้าใจทฤษฎีร่วมกันเนาะ
หรือว่าขั้นที่ไม่ถึงขั้นที่แบบอยู่ พึ่งพาตัวเองได้อยู่กับตัวเอง
หลักปรัชญาหลักทฤษฎี
ไม่ได้มีการตลาด
ร่วมกันแล้ว
เชื่อมาหัวเลย
ส่วนรายละเอียด
สู่ตลาดออกสู่การแปรรูปอะไรกัน
ลึกบางอย่างมันอาจจะ
什么话？
อย่างนี้
ให้
我别
ถ้าเรามีหลักสูตรอบรม
สู่ขั้นตรง
来来，其实特别发的，
เอาอาจารย์ไปหรือว่าคนที่
说是我的啊，
คนที่จะดูแลให้
เชื่อเรา
ไปเข้าใจ
哎，
เชื่อมาจากเราเลย
หลักที่มันลึกขึ้น
这个个啥子吧？
ทำได้
โอ้
那
ไม่ไม่ยาก
没没事，
อ๋อ
我还是说
คือ คือ
ชิอุกะกะ
คือมาทำความเข้าใจร่วมกันเนาะ
อุกะหัวไปเตวิเลย
哎，我搞话呗，
มาถึงว่าทุกคนที่อยู่
มาตอลา
那到了我说，
อยู่ด้วยกันเนี่ย เราเห็นแนวทางก่อนเนาะ
ชิกะออกจากไปเลยยอกะ
ความลึกเนี่ยเราต้องไป
我们在这我搞开了啊这，我要搞开了这，报答一点，
เข้าหลักสูตรอบรมสี่คืนห้าวันเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นนะเพราะว่า มันมีเงื่อนไขหลายอย่างเนาะ
这对我搞开嘛，这个就死了嘛，
การเข้า
อ๋อ
你要来人家死了啊，
แต่ว่า ถ้าเราจะมูฟมาที่นี่
ออกกะแค่เลยนุแค่มาแผะ
นั่งทำได้สัก
你看呗，
สักวันหนึ่งสองวัน
我搞开个地卡那个对了，没地卡死死是。
ใช่ ใช่ทุกคนที่อยู่ที่นี่มาเรียนรู้มา
อ๋อ
这个个早早了吧啊，
อยู่แล้ว
嗯，
ชอแล้วจะแผะเลย
ใช่
错这个，
ใช่ใช่ว่า
นก็ลอกกะแค่กะติปติบาสิแล้วแค่เจียอาเจียป้อเลยชอกเกลือไปเลย
เออก็ ทำอยู่แต่ว่า อาจจะมีสักสองวันนะอาจ
哎，
แค่ได้ชิที่ใหม่
จะพาทำให้เห็นตัวอย่าง
เชขมุขมุว่าหูเลยเชเจกะก็
เล็ก
是的，
อืม
那什么地方的？
ๆดีดีดี
我那是呢。
ดี
อืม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 
คือ คือถ้าเป็นอย่างนี้
นก็แล้วโอกาสได้เข้ามาแผลแล้วเรา
มันทำของไม่ยากละ
ไม่ยากเพราะว่า นี่เดินหรือว่าเดินเลขหนึ่งไปแล้ว
ไม่ยาก ยิ่ง
那个叫回不行了。
ยิ่งจะทำให้เร็วขึ้นแล้วก็เห็นเห็น เห็นผลได้เร็วอือฮึ ใช่
นักการรู้ที่อยู่เตียเวลา
มีความตั้งใจเป็นพื้นฐานนะเอาเรื่องนี้สำคัญ
那个哦喏，我可这样一点呀，
แผลแล้วเลย
哎，
อ๋อ
อีกหน่อยอะจนกระทั่งพัฒนาไปจน
มูมูมูก็ติปอยู่หอแช่ละงะ
เนี่ยถ้าเรา เบื้องต้นอะสี่ปีเนาะ
那啦，没弄好找的，
เรามีพื้นฐานที่ดีพอเนี่ยพึ่งตนเองได้ระดับหนึ่งพัฒนาถึงขั้นก้าวหน้าเป็นระดับ
我个我找找没说说别没找呢，
อืมอืม
เอส
那谁家谁爱谁找的，都都没可多找的。
ดี แม้กระทั่ง เด็กๆส่วนใหญ่เด็กๆเป็นห่วงใช่ไหม
อื
มีเด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
แล้วไปเรียนอยู่ที่ไหน
โอเคเอาบุจ้ะ
ใจวิชาชีพ
อืม
อาจจะมีลักษณะพิเศษเข้ามาพัฒนาจนกระทั่งตัวเองเป็นผู้ประกอบการ
小黑家都到都来扶爬个点了，大家路个嘞，
คือถ้า ถ้าเราพัฒนาคนได้ถึงขนาดนั้นอ่ะ
<coughs> 扶爬扶桥大家路好苦有来点这咩？
มันจะเป็นสิ่งที่ความยั่งยืนเนาะความยั่งยืนด้วยแม้กระทั่งเขา
是要和
ช่วงเวลา สมมติบางคนอยู่ตั้งแต่เล็กจนจบมหาลัยอ่ะแต่เราเขาอยู่กับเรายาวมากเขาก็ให้สิ่งเหล่านี้กับเขาสร้างเขา
啊，个家都为来难的，หัวนี่แต่ละมาติเราจะมีแต่ปะ
จนเขาออกจากบ้านเราไปโอ้บางคน เนาะบนพื้นฐานพระวจนะบนพื้นฐานพระคัมภีร์ของเราอ่ะ
这要补一点来嘞补，是怕
ทีนี้การสร้างคนในยุคนี้
对个么个把嘛都保嘞补一点。
คนมันได้เป็นหลายรูปแบบบางคน
ปุ๋ย
มันเรียนไม่เก่งอ่ะจะเป็นจะให้มันไปเรียนเก่งมันก็เป็นไปไม่ได้อ่ะแต่ว่า
ผักไอ้นี่มันกินได้ผักแพรวใช่ไหม
กินได้ครับพอ
เรามีคลื่นแล้วปลุก
ผักอะไรอ่ะ
กินได้
ผักกับลาบ
เขา
เออกินกับลาบ
เขาพัฒนา
รสซ่าๆหน่อย
ผลิตภัณฑ์เอ่อบางคนสนใจอยากมีแบรนด์ออกกระทั่งออกแบบแบรนด์พวกนี้มันมันมีได้หมดเนาะ
กินลาบแล้วต้มต้มไก่อะต้มยำไก่ใส่อร่อยมาก
โอ้ได้จ้ะเหรองานที่เราจะจะเลยจะเข้า
เดี๋ยวเราหาเวลาว่า เราอาจจะ เซตทีมมาเซตวัน
这里嘞，
ถ้าหนึ่ง
不没事。
หนึ่งถ้ามาตรการแบบโอเค
เอเลยเจ้าเคว่าเอหูโคเวลอ อันนี้มานะชิเอนามิสเลยนามิสยอกุมาลาเวียจีนากาเวเลย ว่าเอหูโคเวเจ้าเค ใครกันเตลเลย
ไม่พอละ
เอ
ไม่แค่ไม่แค่กันเนี่ยสร้างเราแต่เนี่ย จูจูเราพันละ
ว่าเจ้าเค เอาออกมาปืนที่เล่ เอาคือปืนท่านเราก็ย่อสอกกาปีเลย
โอ้นั่นเลยงามาสุดเลย
เอเอ เอเอาสอไข่กติกาปีเลย
มาสาระ โอ้สาระ
เอ
เฮเลจออคอพอคืออยากมาละกู
อ๋ออ๋อสอบาป้อวิวหลายเลย
เออป้าป้าสุวิลาเลจอเคเซจอยกวิยยุกูเจ้าละกูยกวิล
อ๋ออ๋อเคตแล้ว อ่ายอเอปอละก็ขันนี่นี่เคไทยพระปีเลย
โอ้ไอ้ปอละละ
เอ
ตีฮาปาเตียปาพะทะยะ
เตหปาเรา
เออ จะไว้ว่าเวลา
โอ้ยเตหปาเผาเวลา
เออ
เตหปากะก็พระเปียวล่ะ
เออ เอาจับปื้อเจ้าไอ้เตียปากัน
อ๋อ เตหปากะเลยอยู่พระเปียเวขันนี่เก่าเลยเจ้า
อืม
โนเอพระเปียเว
ใช่ละ จะเนี่ยที่สอง
อย่างนี้จะอยู่พระเวเลย อ๋อ เจ้าเคว่ามาปือเลย
เออมันก็ปิดจ้ะ
อืมอืมว่ามาปือ ว่ามาปือเจ้าเอาเยขัน吃搞เลย
โอ้ยมาโล
嗨
Let's go.
来吃搞了
อืม
这得包得吃开片呗
เออ
โอเค吃开去嘎那个对下把个个好赔了没来，蛮好赔去啦。
啊，拍摄是不是都能打的时候，
嗯嗯嗯
都能打我家不打好别
嗯嗯，โอเค太好比เลย
嗯。
อ๋อ อืมอืมอืม ย่อวะ ตี个湖边这里瞧切要过来瞧了没嘞？过来瞧咯。那个去我不家没嘞那个，
不จ้า
嗯嗯，老爷个，彼个可能就这彼那边了。
ที่เราแพ้เลย
嗯嗯嗯嗯嗯。哦，那个嘞呀，你就怕比了，
嗯
外嘞。
嗯，
哦哦，哦，桥嘛不桥，不啦，他老个喏，就就个的靠没我靠这头牌了呢。
错了，
哎哟，也包括也个他给个，不啦没那个，对啊，对八个隔壁啦。
这个对八个月呀，我爸对开给个变了，我这个我录一个对了，做录一个，
哦，把克里外桥个要要要可要这个家边的嘞，
哎
เขาเดี๋ยวแบบว่าไว้เฉยยกเขาโอ้จะใจเว้
哎，你看他在看到呢，
ชอมาปืนเยอะมาจ้า
嗯，这么多了又
อ๋อแกก็นกก็เลยตีหับปากาละก็เคพระเปียเลยอยู่อะไร
嗯，没有我操，
มอเราเว้
嗯，
อ๋อเยมามาเราเลยแค่ไปแล้วไม่เราก็ขันแค่แค่กาเลย
这次是开中了，
อืม
我是他的这个，
ชีวิตย่อไม่ว่าแค่ก็ขายกันตีอยู่ป้าปีเลย
我开了，
เย่
我开了，我就可要去了，
ไอ้
这开的嘛，
สักขาเปียเว้
哎，就好给他别开，就好个去
ว่าแต่ดูอยู่เลยยุบาปีเลย
哎，不不个，
แค่ก็มัวฮอบเบียแล้วก็จะปอกกันอยู่ต่อเว้
我到了到了我喂，不对呀，
อ๋อ
不对喂，
ว่าแค่กับมาก็บาเลยนี่แค่ก็
我把不对我给，
อืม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 
我别个咋了？
ปุ้ยก็เตะก็ด่าจ้าแล้วล่ะ
嗯，
อ่ะเจก็ป้อไปเนาะ
还这么放，
น้องว่าเยอะจะได้กินสมาละนี่
看看嗯。
คือการเอาน้ำออกไป เอาน้ำมา
สมาเกลียไปเลย
这个
ว่ากับแค่เรา
嗯，
ว่าว่าอ่อนหนูมาติดใจเลย
我要再讲呀，真的要不讲了。
ว่าเอาเจ้าแค่เขาคู่คลิติหูไปเลย
哎，他不对对，我不说嘞，再不开再讲呀，
แปะแปะผะเลย
再快，哎，再来，那还老是再考不了，
เจ้าว่าเอาจ้าไว้ไหมเลย
我这
那米西话我家为这里话也哦啦，去哦嘛不哦啦。
我们吃完吃我们哈维，我们不熬着，我们不熬着这个，
哦，啊，学到了你去过。
我们不熬จะคาจ้าเหรอจะ
哦，
เปสจ้าเหรอเปสแล้วพอ
ไป死了玻璃，
เอจะคาจะเจ็บเหรอ
啊哈来找也，
อ่ะฮะล่ะอ่ะฮะจะเจ็บอ่ะเนี่ย
哎，姐姐，
เออ
这个话爱桥呢，是。
嗯，打个啊，这这打个，
อาหารเลยเชียเจ๊ปอกคือพี่เว
嗯对，哎，这怎么打？
มาเวโอ้ยจ่าเลยอาปอจ้าเวเลย
嗯嗯，
มาจากว่าแผลลาปอ
มาจ้ามาแผมาจ้าเนี่ย
ว่าเพื่อกับปอเวเลย
อืมมาพี่
อ๋อซึ่งเราก็เลยว่าเย่เจ้าตีตีหาปลาเลย
嗯，
พอกับพอนี้เลยเนาะ
我抱就抱，啊哈，给个咋不咋咋，
อ๋ออาหารอาหารจะจ่ายเลยอาหารอมิกันเลยยัยกะใครติดต่อปีนะเสีย
一个我我都不得了，我错到了，
ฉันเราเพื่ออะไรเขาอ่ะ
错到个楼包包错了，
อืมโอเคโอเคเอาบุญจ้าแม่นอกะก็มาลาเว
嗯，不知道，嗯，
อืมจะป้าเจ็บฟันสิ
那不得，
เอาบุญจ้าเออเอาบุญจ้าเลย
嗯
งามที่คือวิดีโอคลิปแต่ละช่วงมาเปียแต่ละชูกะฮีลาปีฮีกาเราก็เตปกจ้าดาลาเวเลย
嗯嗯
เออเออบัวแม่
嗯，
เชษจะชาปีเลยอาบูจ้านอกะเราก็มาลาเวเราอยากเอาบัวปีนะนอเจ้านอสาลามาก็เพก็เคก็เลย
嗯，
อืมอืมโอเคบ๊ายบาย
拜拜。
อืมว่าเย่จะแม่เลยเชยว่าเอจูผาเวจูผาเปียเวเตหาปากาเลเลยเจ้าชชป้อติลุละกาเลยเนาะเลย
我报告，我报报报过来。
อ๋ออืมอืมอืมเจ้าคือว่าเย่เตียเลยว่าเย่หัวไปล้อเลยว่าเย่ติชิเคจะแม่เสที่เคยออกมาเปิดเลย
嗯，
อืมอืมอืมว่าเย่กามาจับพี่เลยอาหารติจ่าเคบูจะแม่เตเลเลกะเลยกดไลค์กดแชร์ตัวตาลืมแม่เลยกดไลค์กดแชร์กันตีละตัวตาลืมแม่สัจจะขบวนนะขบเวอช่องถ่าเลยตีกันเลยเลยกดไลค์กดแชร์กันตีละแม่บูจะ
我要。